สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ และขอเสียงปรบมือกับคุณลีมินโฮค่ะ เรานะคะกำลังอยู่กับ Brand Ambassador ของเรานะคะ ULTHERAPY เอ แพค Brand Ambassador ค่ะ และคุณนะคะอยู่บริเวณ Merz House of Confidence อยู่ในงาน MERZAESTHETICSEXPO นะคะที่เราจัดขึ้น หลังจากที่คุณลีมินโฮไม่ได้มาเมืองไทย หก ปี วันนี้เขากลับมาแล้วคิดถึงไหมคะ แฟนๆกรี๊ดเหมือนเห็นเขา สวัสดีแฟนๆด้านนอกค่ะ พี่โอปอจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ รบกวนทักทายแฟนๆชาวไทยที่อยู่ด้านนอกด้วยค่ะ
밖에서 사람들이 엄청 많으실 건 데
เขาได้ยินละ
이게 지 금 밖으 로 들리나
태 국 어 로
เนเน
요?
พูดตรงนี้แล้วข้างนอกได้ยินใช่ไหมคะ
เน
네, 맞습니다.
สวัสดีครับ 네, 여러분 정말 오랜만입니다. 반갑습니다. 이민호ครับ
ลีมินโฮนะคะไม่ได้เจอกันนานแล้วก็คิดถึงมากๆเลยจริงๆครับ
เราชอบที่เราต้องข้างในเราต้องรอให้ข้างนอกเงียบก่อนนะคะ และรบกวนทักทายแฟนๆที่มานั่งรอด้านในด้วยค่ะ
네, 일단은 안에서는 좀 인사 부탁드릴게요. 인사 부탁드릴게요.
네, 만나서 반갑습니다. 오늘 이렇게 와주셔서 진심으로 감사드립니다.
ค่ะก็สวัสดีครับทุกท่านนะครับแล้วก็ nice to meet you นะครับที่ได้เจอกับทุกๆคนในวันนี้ครับ
ค่ะ เรามานั่งกันไหมคะ
일단 앉으세요.
ใช่จริงๆคุณลีมินโฮไม่ได้มาเมืองไทยประมาณหกปีแล้ว ยังพอจำภาษาไทยได้ไหมคะพอทักทายพวกเราเป็นภาษาไทยได้ไหมคะ
혹시 그 태국어로 인사 말씀 정도 할 수 있을까요? 인사 좀 해주세요.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
이민 호ครับ
อะไรนะคะ
คิดถึงคิดถึงมากๆครับ
คิดถึงเหมือนกันค่ะ พอนั่งใกล้ๆเหมือนเขาคุยกับเราแล้วมันตกใจ ข้างนอกฟังคำนี้อีกทีนะคะขอคำว่าคิดถึงมากๆอีกทีได้ไหมคะ
다시 한번 태국어로 คิดถึงมากๆครับ 큰 소리로 해주세요.
คิดถึงมากๆครับ
งั้นฝากสอนภาษาเกาหลีคำว่าคิดถึงให้พวกเราพูดกับเขาบ้างได้ไหมคะคุณจุน
키- 태국어로는 คิดถึง มากๆ는 한국어로는 너무 보고 싶습니다. 한국어로 좀 해주세요.
너무
너무
보고 싶었습니다.
อ่ะพี่แอฟมา
어.
너무 อะไรนะคะ
<laughs>
한번 해주세요.
너무
너무
보고 싶었습니다.
보고 싶습니다. 너무 보고 싶습니 다 네
아, 네, คิดถึงมากๆครับ
ความสุขในวัยในวัยกลางคนของดิฉันนะคะ ไปคำถามต่อไปค่ะ คุณลีมินโฮมาเมื่อ หกถึงเจ็ด ปีที่แล้ว ยังจำได้ไหมว่าเวลาพูดถึงประเทศไทยเขาประทับใจเรื่องไหนบ้าง
오랜만에 태국에 오신 건데 혹시 태국의 첫인상은 어떤가요?
태국에 아마 제가 처음 온 게 한 벌써 한 이, 삼 년 정도 된 것 같거든요.
네
그때도 그렇고 지금도 그렇고 올 때마다 늘 열정 넘치고
อือฮึ
굉장히 친절하고 그리고
네
굉장히 사랑스러운 느낌을 많이 받는 것 같아요.
네
ค่ะก็ตั้งแต่ที่ผมจำได้ไม่ได้มาเมืองไทยนานมากๆ น่าจะมานานมากกว่า เจ็ด ปีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยยังเห็นถึงความเอ่อ
ค่ะ
passion ความน่ารักของคนไทย รวมถึงความใจดี แล้วก็มีน้ำใจรอยยิ้มของคนไทยทุกคนครับ
คนไทยโซนนี้สวยไหมคะ
앞에 있는 분들이 너무 미인신 가요?
นี่คือ นี่คือคัดมาแล้วนี่คือระดับ
예쁘신다고 생각 하시 나요?
มงกุฎทูตของประเทศนี้แล้ว
아니, 오늘 너무 예쁘고 멋지신 분들이 많이 와가지고 아 주 든든합니다.
วัน วันนี้รู้สึกอบอุ่นใจมากๆ เพราะว่ามีทั้งคนที่สวยแล้วก็คนที่หล่อเยอะแยะเลยค่ะ
แล้วก็ปอก็ตกใจที่ตัวเองยืนขึ้นมาแล้วสูงเท่าเขานั่งเหรอ
네, 엠씨분들이 너무 예쁜, 예 쁩니다.
เขาฟังภาษาไทยออกเหรอ
태국어로는 혹시
นั่งก็ได้นะคะ วันนี้ค่ะคุณลีมินโฮมาในฐานะที่เป็น brand ambassador และสิ่งที่เรารู้จักคุณลีมินโฮดีคือเขาเป็นคนที่มีความมั่นใจ ถ้าถามนิยามคำว่ามั่นใจของคุณลีมินโฮคืออะไรคะ
네, 이민호 씨에게 자신감이란 것은 무슨 의미입니까?
어, 자신감은 사랑을 받을 때 많이 좀 발현이 되는 것 같아요. 그래가지고 뭐 저를 좋아해 주시는 분들 또는 가족분들이랑 사랑받고 있다라는 느낌을 받을 때 굉장히 당당해지고 자신감이 있어지고 그러는 것 같습니다.
ครับแน่นอนครับสำหรับความมั่นใจสำหรับผมนะครับก็คือเวลาที่อยู่กับคนที่เอ่อมีความรักให้รวมถึงคนรอบตัวที่ให้ความรักครอบครัว ผมก็จะรู้สึกมั่นใจมากๆครับ
ถ้างั้นวันนี้คุณลีมินโฮมั่นใจได้แน่นอน เพราะว่าลานพาร์คพารากอนตรงนี้ด้านนอก คนรักเขามากมาย คนรักด้านนอกส่งเสียงเข้ามาอีกทีได้ไหมคะ ทุกคนรัก
자신감이 넘칩니다.
โอ้โห confi confident หรือมั่นใจเยอะมากๆเลยนะครับ
<laughs>
วันนี้อยากให้เขามีความสุขเพราะว่ารายล้อมไปด้วยคนที่เขารักจริงๆนะคะ แล้วเหตุผลค่ะวันนี้เราอยู่ที่เอ่อ Merz Aesthetic ตรงนี้ อยากถามเขาว่าทำไมเขาถึงเชื่อมั่น และเป็น brand ambassador ให้กับ ULTHERAPY ค่ะ
네, 왜 ULTHERAPY 브랜드는 신뢰하시나요?
어, 요새는 이제 시대가 좀 많이 변해서 많은 분들이 자신을 가꾸고 자신의 가치를 올리는 그런 시대라고 생각을 하는데, 제 주위에서도 이제 많은 친구들 그리고 뭐 동료들 아시는 분들이 이제 울세라 얘기를 많이 하세요. 그래서 어, 대중적으로 신뢰를 얻는다는 것은 굉장히 그만큼 입증이 됐다는 것이고, 그래서 저도 이제 울세라를 신뢰하고 좋아하게 됐습니다.
ค่ะก็สำหรับผมนะคะมองว่าอ๋อยุคสมัยนี้หมายถึงสมัยนี้เนี่ยทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปทุกคนดูแลตัวเองมากขึ้นรวมทั้งคนคนถึงคนรอบตัวแล้วก็คนข้างๆก็ดูแลตัวเองมากขึ้นให้มีความมั่นใจซึ่งผมก็เชื่อว่าแบรนด์เอ่อ
อืม ค่ะ
ULTHERAPY นะคะก็ช่วยให้ผมมีความมั่นใจขึ้นในทุกๆมิติทุกๆมุมมองครับ
จริงๆ ตอนนี้ผู้ชายดูแลตัวเองกันมากขึ้น
네, 요새도 남성들이는 외모 관리, 피부 관리는 많이 한, 합니다.
네, 요새는 남자 여자 할 것 없이 그냥 모두가 자기 자신을 가꾸고 그리고 자기 자신을 내비치는 그런 시대인 것 같습니다.
ค่ะ
อืม
ผมก็รู้สึกว่าช่วงนี้เป็น generation หรือเป็นยุคทั้งผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็ดูแลตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอครับ
ถูกต้องนะคะเพื่อสร้างความมั่นใจค่ะและด้วยแคมเปญในคราวนี้ก็คือ
네, 자 신감
See My Skin Live My Way คิดว่าแคมเปญนี้มีความน่าสนใจยังไง และจะทำให้คนรู้สึกมั่นใจขึ้นได้ยังไงคะ
네, See My Skin Lift My Way에 대한 어떻게 생각하시나요? 그리고 그 사람들한테 그 See My Skin Lift My Way는 어떻게 자신감을 키울 수 있을까요?
어, 일단 진정한 아름다움을 찾기 위해서는 어, 자기 자신을 사랑하는 일 먼저 하는 게 가장 중요한 것 같고요. 그리고 자기 자신을 들여다보고 내가 갖고 있는 매력은 어떤 매력인지, 그리고 어, 내가 어떤 매력으로 사람들에게 자신감 있게 비춰질 수 있는지를 어, 알아갔으면 하는 바람이 있습니다.
นี่
ค่ะก็สำหรับผมนะคะคิดว่าคำพูดนี้เนี่ยตรงกับผมมากๆเลยเพราะว่าการที่เราเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วก็มีความรักในตนเองก็สะท้อนถึงเอ่อเรื่องของความคิดที่ดีนะคะแล้วก็การที่เราดูแลผิวตามโครงสร้างของผิวที่เหมาะกับตัวเองจะทำให้ตัวเองมีความมั่นใจมากที่สุดครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะมีแฟนๆของคุณลีมินโฮที่มารอที่พาร์คพารากอนตั้งแต่เช้าตรู่เลย อันนี้ก็เป็นสารที่เราตั้งใจที่จะส่งไปให้แฟนๆด้านนอกนะคะ หลายคนที่ยังรู้สึกว่าไม่มีความสุขกับตัวเอง แล้วก็ไม่มีความมั่นใจ คุณลีมินโฮช่วยส่งกำลังให้เขารู้สึกว่ามั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นได้ไหมคะ
밖에서 팬분들이는 엄청 마, 많이 오신다고는 알고 있었는데 그 팬분들에게 혹시 한마디는 좀 있으시면 큰 소리로 좀 해주세요.
เน่
지금 네,
เขาพูดเกาหลีกับฉัน
팬, 아, 팬, 팬들에게, 밖에서 있는 팬분들에게는
เน่
어, 일단 제가 어제 굉장히 좀 늦은 시간 공항에 도착했는데도 또 많은 분들이 와주셔서 너무 행복했고, 그리고 제가 이제 태국 방문이 정말 오랜만이에요. 거의 한 칠 년 만에 왔는데 늘 변함없이 이렇게, 어, 사랑 주셔서 너무 감사드립니다.
ก็สำหรับแฟนๆ ข้างนอกนะคะที่มาเนี่ยผมเห็นความตั้งใจตั้งแต่เมื่อวานที่มาสนามบินแล้วมาเยอะมาเยอะมากๆ แล้วก็ไม่ได้มาเมืองไทยนานมากๆเลยนะคะ ผมก็รู้สึกว่าอบอุ่นใจมากๆที่ได้เห็นเขาเขาเรารู้สึกมั่นใจมากๆครับ
โอ้และสุดท้ายค่ะสุดท้ายอันนี้อยากจะให้ฝากวิธีการดูแลเพราะเชื่อว่าแฟนๆแฟนๆด้านหน้านะคะที่มารอคุณลีมินโฮจริงๆตามตั้งแต่สนามบินเมื่อวานเนี่ยเราน่าจะติดตามผลงานคุณลีมินโฮมานานมากแล้วสิ่งหนึ่งที่เราเห็นว่าไม่เปลี่ยนไปเลยคือหล่อมากไม่เปลี่ยน กาลเวลาทำร้ายอะไรเขาไม่ได้เลย
시간이, 시간은 많이 지나간데도 아직 이민호 씨가 정말 잘생긴다고 생각합니다.
แชร์เทคนิคการดูแลตัวเองได้ไหมคะ
네, 혹시 이민호 씨의 스타일의 외모 관리하는 방법을 좀 나눠주세요.
일단 울세라를 <laughs> 울세라를 먼저 하고요.
อ่านี้
แน่นอน ULTHERAPY ก่อนครับ
หนึ่งค่ะ ULTHERAPY
그 다음 거울을 보신 다음에
นี่
네, 다시요.
거울을 그 다음 보신 다음에 자신감을 가지시면 됩니다.
ครับอันเริ่มแรกเลยก็คือ ULTHERAPY ก่อน
ค่ะ
หลังจากนั้นส่องกระจกแล้วก็จะมั่นใจครับ
ลูกค้าประทับใจปรบมือกึกก้องค่ะ และนั่นคือเทคนิคการดูแลตัวเองนะคะเมื่อเราดูแลตัวเองอย่างมั่นใจแล้วเราก็จะมีความสุขนะคะขอเสียงปรบมือกับคุณลีมินโฮด้วยค่ะ